นานเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้พามาชม การประกอบรถถังของเราครับ ที่ได้รับงานไว้ครับนี่เถ้าแก่
ตามีหัวหน้าที่นี่นะ
ลุยงานอีกแล้ววันนี้ ที่ได้ต่อชัดซีไว้นะครับ รถถังที่เราได้ต่อไว้นี่ ประกอบเข้าโครงครับ ประกอบเข้าโครงถังครับ
โคน้อยหนึ่งน้อยเดียวห้านี้ได้
นี่ กำลังประกอบเข้าโครงถังนะครับ ช่างกำลังทำ สำหรับรถถังครับ รถถังก็รับซ่อมนะครับ สาขาเขาวงแมชชีนเนอรี่ของเรา รถถังก็รับทำนะครับ
คิว
ไม่ได้ทำแต่รถเกี่ยวข้าวรถแมคโครนะครับ รถถังเราก็ทำ
จำมีกี่ใจ
นี่ครับ ของแท้ครับของแท้ อู่แมชชีนเนอรี่ของเรารับซ่อมแม้กระทั่งรถถังนะครับ แค่นี้นะครับ
จบเร็วก็ได้